สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับน้องฟ้าใสนะคะ เอาซ้อมวันนี้รู้สึกยังไงลูก
เหนื่อยมากค่ะ
โอเค เป็นไงครูเบนซ้อมเหนื่อยไหม โอเค
ซ้อมไม่เหนื่อยหรอกแต่ขี้บ่น
เออน้องเนยรู้สึกยังไงลูก รู้รู้สึกว่าแบบจะได้แชมป์ไหมเราพร้อมไหมที่จะไปเอาแชมป์พร้อมไหมเราต้องปกป้องแชมป์เก่านะ
ได้ค่ะ
อ่า
กูกับพี่โบเอิญแมว
อันนี้อาชีนะคะ ปีที่แล้วก็เล่นค่ะ ปีนี้ก็มาช่วยน้องอีกรอบนะคะ อันนี้ลิโบนะคะ น้องเตยค่ะ เป็นไงลูกเรารับบอลดีไหมรู้รู้สึกว่าตัวเองรับบอลดีไหม เดี๋ยวครูเบนซ่อมนะลูกนะ <laughs> ซูจิไม่อยากออกกล้องมานั่นสิสูใช่ไหมลูกซ้อมเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม จะเอาแชมป์ไหมจะเอาแชมป์ไหมเราต้องเอาแชมป์นะเออนี่อันนี้ผักกาดนะคะ ไม่รู้ว่าจะเล่นเสียหรือว่าเล่น
เล่นซีด
หรือหรือว่าเล่นตัวตีนะคะ แนะนำตัวลูกแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ แม่ยังไงคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรตำแหน่งไหนว่า ชื่อเด็กหญิงมานิตาคงนอก
เล่นตำแหน่งไหนลูก
เซตกับสั้นค่ะ
เออ แล้วรู้สึกยังไงบ้างเราเล่นเซกับซันสับสนไหมสับสนไหม
สับสนนิดนิดนึงค่ะ
ใช่ไหม อ่าโอเค แล้วรู้สึกว่าเราจะเอาเราจะเอาแชมป์ได้ไหมปีนี้เราจะคว้าแชมป์อีกได้ไหม
ได้
นั่นเออ
ได้แบบได้เวอร์ค่ะ
โอเค รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่แบบเรามาซ้อมกับน้องแล้วคิดว่าน้องจะทำได้ดีไหมรับบอลดีไหมตีบอลดีไหมคะ
แน่นอนค่ะ ต้องได้แชมป์แน่นอนค่ะ
อันนี้เราก็มาพบเออมาพบกับโค้ชเบนนะคะ
ครับผม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะซ้อมกับเด็ก สิบสี่ ปีรุ่นนี้ค่ะ
ก็ ก็มันผัดไปนะครับคือรุ่นที่แล้วมันไปหมดเลย
ค่ะ
ชุดที่แล้วชุดแชมป์เก่าเหลืออยู่ กัญญพัฒน์เป็นตัวหลักแล้วก็มี อาชิ เป็นมือเซตหน้าใหม่ครับลิเบโร่มาเล่นที่เหลือก็เป็นเด็กมหนึ่งมสองใหม่หมดเลยก็ ก็ต้อง ต้องรอดูครับเพิ่งซ้อมเพราะเราไม่มีโอกาสแข่งรอบภาคด้วย จะเจอรอบประเทศได้ สู้ได้ครับ